วันนี้เวลา สองทุ่มครึ่ง ของวันที่ 9 เดือนกุมภาพันธ์ 2024 นะคะ หลังจากที่เรา enjoy free drink ที่โรงแรมแล้ว เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะเดินไปดู Snow Festival ที่ Odori Park นะคะ แต่ว่าก็ค่อนข้างดึกนะคะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ กำลังจะเดินไปกินข้าวกันค่ะ At Sapporo, at a station, I thought it wouldn't have much snow, but I think they melted. <laughs> Yeah. Look at that. <laughs> Everywhere. เป็นหัวหน้าทัวร์ค่ะ 4 คน ตามฉันมา ลูกทัวร์2 คนอยู่ข้างหน้าค่ะ จะไปหาข้าวกินค่ะ เขามี drink ให้กินฟรีก็ ไปชิม drink แอลกอฮอล์มา ร้อนท้องวาบวาบ <laughs> เดี๋ยวจะไปดูผลงานของประเทศไทยค่ะ ปีนี้ได้ที่2 เดี๋ยวไปดูผลงานแกะน้ำแข็งกันค่ะ เดินอยู่ใน Sapporo นะคะ ข้างๆนี้ก็คือโอโดริพาร์คค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาอะไรกินก่อนแล้วค่อยจะเดินกลับมาดูในโอโดริพาร์คนะคะ โอโดริพาร์คดู snow ค่ะ snow fest มากเลย ฝั่งนู้นจะเป็น Snow Festival ค่ะ แต่ว่าเราจะหาอะไรกินก่อนนะคะ เรายังมีคืนพรุ่งนี้อีก1คืน เราจะอยู่ที่ Sapporo 2 คืนค่ะ ถ้าเราไม่ทันคืนนี้ ถ้าเขาปิด 4 ทุ่มค่ะ เดี๋ยวเราก็มีอีกคืนหนึ่งพรุ่งนี้มาเดินเที่ยวกันค่ะ แต่วันนี้ไปหาอะไรกินก่อนค่ะ เห็นริบๆสีม่วงๆฟ้าๆนะคะ ก็คือ TV Tower ของ Sapporo นะคะ เขาจะตั้งอยู่ในโอโดริพาร์คนะคะ แสดงว่าเรามาถึง Sapporo แล้ว
Maybe
TV Tower Sapporo ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Sapporo นะคะ คนก็ยังเยอะอยู่นะคะ ยังแน่นไปด้วยผู้คนนะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่าจะลองหาอะไรกินอยู่ที่โอโดริปาร์คนี่นะคะ
มันก็งานวัดดีๆนี่เองค่ะ So many people.
And even then the next day we were all
ดูคนค่ะ
We've already walked 9.6 kilometers today.
คนคน
9.6 kilometers.
ดูคนมหาศาล
I've got nearly 18,000 steps.
Well, you've done a bit more than me then. We're probably just driving in the car and have a look at those springs, hot springs.
ดูคน
Yeah, that was it. The only day where we didn't do anything like proper.
Yeah.
Sorry.
お願い申し上げます。大通り。
That's pretty.
You get a video, did you?
ฮะ
Did you get a video or a picture?
วิดีโอ
Okay.
And like he even
I'll send it to you when we get back.
then post them like their aesthetic.
เอ้า
Just zoom in a bit. Pikachu?
อันนี้โนบิตะโดราเอมอน
What's that?
โนบิตะโดราเอมอน เมลไปบ้างแล้ว คืนพรุ่งนี้จะเป็นคืนสุดท้ายค่ะ ก็ที่แกะสลักไว้มันก็จะเริ่มละลายไปหน่อยๆแล้วนะคะ โอ้
-7.
-7 นะคะ ตอนนี้หนาวมากๆ เดี๋ยวจะเดินไปดูของประเทศเราค่ะ อันนี้ของฮาวาย USA นะคะ อันนี้ของมองโกเลีย มองโกเลีย Champion. This Mongolia got a champion.
Yeah.
อันนี้ได้ที่หนึ่งนะคะ อันนี้ของมองโกเลีย <laughs> ดูยังไง <laughs> มันเป็นรูปอะไรอะ Mongolian have a traditional hanging felt fox over the baby อ๋อ อันนั้นเป็น baby ค่ะ เดี๋ยวไปดูของไทยค่ะ มา
Oh, this was the champion.
Yeah.
This was the champion.
This one is Thailand. Yeah. นี่ของไทยค่ะ สวยไหม ของเราสวยนะ นี่ของเราสวย This from Thailand, the second prize. Thailand ได้รองแชมป์นะคะ นี่ของเราได้รองแชมป์ สวยอยู่นะ ฟุตบาทที่เหมือนฟุตบาทค่ะ บนถนนบางทีมันมีเพราะว่ารถวิ่งไปวิ่งมาพื้นมันร้อนนะคะ มันก็เลยไม่มี snow บางทีเขาก็ปล่อยน้ำออกมาละลาย snow นะคะ แต่ฟุตพาทเนี่ยไม่มีฟุตพาทให้ เดินค่ะ
The same road we drove there to go to
God
Oh,
-7นะคะ คืนนี้หนาว บางทีอยู่นิเซโกะลบเยอะกว่านี้ก็บางคืนมันก็ไม่หนาวนะคะ แต่คืนนี้มันหนาวเป็นพิเศษ Freezing, freezing talk <laughs>
Come on.
Cross. <sighs> Freezing.
So
Where we going? Go ahead or turn?
fine. Okay. Ahead.
โอ้ดูทางเดิน
I'm putting my hood up.